วิธีการฝากถอนด้วยระบบออโต้ของเว็บ uwin ห้าห้า เข้าไปที่เว็บ uwin ห้าห้า กดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน กดรูปโลกด้านบนเพื่อเปลี่ยนภาษา เลือกเมนูฝาก เลือกธนาคารของคุณ เลือกบัญชีปลายทางของเว็บ กรอกจำนวนยอดฝากให้เรียบร้อย แล้วกดฝากเงิน โอนเงินเข้าบัญชีปลายทางจำนวนเงินบาทและสตางค์ให้ตรงกับจำนวนที่แสดงบนหน้าจอของคุณ วิธีการถอน เลือกไปที่เมนูถอน เลือกธนาคารของคุณ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน แล้วกดแจ้งถอน รอเพียงไม่กี่วินาที เงินก็จะเข้าบัญชีของคุณแบบอัตโนมัติ เพียงเท่านี้คุณก็จะถอนเงินได้แล้ว